สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมคือเก่าครับวิทยาศักดิ์เหล็ก Sor phattanachai มื้อนี้โอ้มาเร็วจักหน่อยครับ มาเร็วอยู่คันมาเร็วสำหรับการชกนะครับแต่ว่า มวยเริ่มชกประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มมวยเริ่มชกประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็ถามว่าผมไล่เร็วอยู่ก็ไล่เพราะว่าหนึ่งแหละครับมวยมาทันได้ครบครับ มวยมาทันได้ครบนะครับคู่เอกแสนศิริรุ่งรัตน์นี่ก็บ่ทันได้มานะครับ ตอนนี้ก็มี มาแหน่ผมเห็นพวกแกนเหล็กเห็นพวกคู่หลักๆแล้วนะครับ ก็เห็น พวก คู่หลักๆเนี่ยเจอมาแล้วเดี๋ยวเรารอคู่เอกนะคู่เอกยังไม่เห็นครับ
มันไปโดนเขาฟัน
วันนี้คนที่ตามมาเป็นพิเศษครับน่าจะเป็นทาง คู่แก่นเหล็กนะคู่แก่นเหล็กเนี่ยตามมาเป็นพิเศษเลย
ยกสามมาตีอีก2 ทีมันเหนื่อยมาก
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ครับ
แต่มวยไปต่อยกับมวยเจ้าภาพนี่มาขาแข็ง
นี่แก่นเหล็กเพิ่งมาก็มาอาบน้ำนะฮะ น่าจะคู่ที่3แก่นเหล็กนะครับ
ทุกทีผมไม่ต่อยมวย เจอเจ้าภาพเขา ราคา ทำใจทุกวันเนี่ย
วันนี้ก็มีมวยหลายศึกเลยนะเมื่อกี้ที่เพิ่งจบคู่เอกไปนะครับหลังขาวแพ้น็อกซูเปอร์บอลนะครับ หลังขาวแพ้น็อกซูเปอร์บอลแล้วก็ถ้าเป็นคู่เอกของลุมพินี สองคมนะครับ สองคมชนะคะแนนวันชนะครับ ส่วนคู่เอกที่ บัวเขียวใช่ไหมบัวเขียวช่อง3บัวเขียวชนะ เราต้องมาดูที่นี่เลยครับเวิลด์สยามสเตเดียมครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง แสนศิรินะครับแล้วก็รุ่งรัตน์ครับ เดี๋ยวผมถ่ายอยู่คู่เอกว่าท่านได้สอดนะครับมาว่าท่านได้ฮอดครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมาจับจองที่นั่งแล้วครับที่เวิลด์สยามแห่งนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคู่มวยแล้วก็ทวนคู่มวยกันหน่อยครับ เป็นจังไหนนะครับ เวิลด์สยามสเตเดียมครับศึกมวยไทย WSS ครับจัดโดย คนเก่าคนเดิมครับเสานครศรีโปรโมเตอร์ประจำของเวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมครับวันเสาร์ที่ 13 มีนาคมวันนี้มวยเริ่มชกเวลา 20:15 น.ครับคู่ที่ 1 สเก็ตเพชรเอนี่มวยไทยครับเจอกับพฤหัสน้อยเด็กตน็อตมวยไทย 125 ปอนด์คู่ 2 ฉลามดำครับฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่เจอกับยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วแล้วก็คู่ 3 แกนเหล็กสอโชคมีชัยครับเจอกับทางสีเพชรเอกเมืองนนท์คู่ 4 ฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วครับเจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์109 ปอนด์ครับคู่นี้ฟ้าลั่นเจอกับเหนือธรณีน่าดูน่าชมมากๆครับคู่เอกรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงเจอกับแสนสิริเจพาวเวอร์รูปภูเก็ตนะครับ ก็158 ปอนด์เวท เวทนี้แหละกำลังดีนะครับแสนศิริเจอกับรุ่งรัตน์ ร้อยเอ็ดเจอโคราชนะถ้าเป็นมวยช่องทูนะครับตอนนี้ ร้อยเอ็ดเจอโคราชอยู่ เป็นคู่ต่อจากคู่เอกครับ ป่ะ เดี๋ยวถ่าคู่เอกมากผมอาจจะไล่ไม่เดี๋ยวคู่เอกบ่ท่านในมานะ นี่ก็เซียนมวยครับพี่อู๊ดครับ อุดรก็มาแล้วครับสวัสดีครับ เนี่ยนี่โปสเตอร์ของศึกนี้นะ รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับ เจอกับแสนศิริเจพาวรุปภูเก็ตครับ แล้วก็อีกคู่ไฮไลท์ครับจันเหล็กสอโชคมีชัย เจอกับ แก่นเหล็กเจอกับสีเพชรนะครับสีเพชรเอกเมืองนนท์108 ปอนด์ครับ มาเดี๋ยวไปโม้กับทางแก่นเหล็กหน่อยแล้วกัน แหมน่าติดตามนะเจ้าแก่นเหล็กนะ ให้น้องมันเปลี่ยนกางเกงก่อน มวยเริ่มตอน 20:15 นะครับน่าใช้เวลาอีกประมาณสักบูโดนอยู่
กางเกงให้ไหมให้ครับ
อีกประมาณ 20 นาทีนะครับ
เงินตัวละ600
อีกประมาณ20 นาที
600เนี่ย เกงตัวละ600ตรวจโควิดอีก700นี่ข้างหน้าเนี่ย
นี่คู่แรกนะครับกำลังจะ น่าจะได้ขึ้นชกเป็นคู่แรกครับรออยู่ครับทีมงานเอนนี่มวยไทยนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหถือว่าดังเปรี้ยงป้างเลยตั้งแต่ ไอ้เจ้ากล้องนะครับ ไอ้เจ้ากล้องได้ยอดมวย นะได้ยอดมวยปตทมา สวัสดีครับสวัสดีครับ มารอนานยังโอ้วันนี้มวยชกนานขึ้นกว่าปกติเลย
ก็นาน
แต่ว่าโอเคนะได้พักนานขึ้น
พักนาน
ไฟนี้เราเจอกับใครนะบอกแฟนๆหน่อย
คฤหาสน์เล็กครับ
อะไรนะ
คฤหาสน์เล็ก
คฤหาสน์เล็กนะครับ เป็นไงเรา125 ปอนด์ โอเคไหมน้ำหนักนี้
โอเคครับก็สบาย
คือสบายก่อนหน้านี้เราชกน้ำหนักไหนก่อนหน้านี้
122 23
122 23อันนี้ถือว่าเป็นเอาไฟแรกหลังโควิด
ครับ
ก็ต่อย125คือยังไงคือโตขึ้นหรือว่าให้สบายก่อนไฟแรก
โตขึ้นครับให้สบายครับ
อ๋อโตขึ้น
ยังไม่อยากบีบตัวเองครับ
ก็เลยต่อยน้ำหนักนี้เคยเจอกันมาก่อนไหมครับคุณผู้ชม
ไม่ครับไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลย เดินเฉียดกันไหมไปลาดดำเนินนี่เดินเฉียดกันบ้างไหม
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ครับ
นะครับ ฟอร์มหลังเราเป็นไงบ้างซุ่มบอกหน่อย
ก็ชนะมาเมื่อช่วงปีใหม่ครับพอได้พักโควิดมา
ต่อย
ชนะ ที่ราชดำเนินมา
ชนะที่ราชดำเนินตอนปีใหม่ ชนะใครวันนั้น
กาแก้วสพงษ์อมร
กล้าแก้วสพงษ์อมร120เท่าไหร่
24 ปอนด์
24 ปอนด์นั่นก็ใกล้เคียง
ครับ
เฮ้ยได้อยู่น้ำหนักเรานี่หว่า แล้วคู่ชกกับเป็นมวยยังไงเราดูมาบ้างไหม
ยังไม่รู้ไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็นเลย ตอนนี้เห็นหน้าหรือยังเนี่ยมาชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า
เห็นแล้วครับ
เป็นไงรูปร่าง
ก็
ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
เท่าๆกันครับสูสีกันอยู่
เท่าๆกัน
ความสูงเท่าๆกัน
โอเคฝาก FC ติดตามหน่อย
ฝาก FC ครับช่วยเป็นกำลังใจผมครับด้วยครับผมจะทำเต็มที่ครับ
เราซ้อมที่เอ็นนี่มวยไทยไหม
ครับซ้อมที่
โอเคมากครับ ที่ทีมงานก็รอกันเต็มครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อยตอนนี้โอ้โห บนล็อกนี่เยอะแล้วนะครับบนล็อกนี่ขึ้นมาเยอะแล้ว เมื่อกี้คุยกันเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับ คู่ชกเขาหน่อยแล้วกัน ไปเจอคู่ชกหน่อย นี่พี่แจ๊ดนะพี่แจ๊ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ไงพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้วอร์มอยู่นะครับ เมื่อกี้เราไปถามคู่ชกมาแล้วก็บอกเฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวได้รู้ได้เจอครับ เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เบิ้งเลยครับ <laughs> ใช่ไหม คู่นี้คู่ที่หนึ่งเปิดหัวนะครับย้ำอีกทีว่าไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยเดินเฉียดกันที่เวทีไหนมาก่อนด้วย เดี๋ยวได้เบิ้งเลยครับ เปิดจอรอดูครับน่าจะถ่ายทอดสดทางมวยสด .com นะครับถ่ายทอดสดนะครับมวยสดทีวีแล้วก็มวยสด .com ครับถ่ายตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายเลย ใกล้ละใกล้ละอีก แป๊บหนึ่งอีกประมาณ15นาที นะครับถ่ายทอดสดเวลา 20:15 น.ครับ ระหว่างที่น้องวอร์มอยู่นะ ถ้าใครได้ดูจากเมื่อกี้นะนี่คือคู่ชกนะคู่ชกของ น้องชายสวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวให้หน่อย
สวัสดีครับผมพฤหัสน้อยดรน็อตมวยไทยครับ
พฤหัสน้อยด็อกเตอร์น็อตมวยไทย ชกกับใคร
ก็ เอสเอ็นนี่มวยไทย
สเก็ตเพชรเอ็นนี่มวยไทยเมื่อกี้แอบไปหาสเก็ตเพชรมาแล้ว ไปดูรูปร่างเขาเป็นไงเมื่อเช้าเจอกันแล้ว
ก็ สูสีครับ
สูสี
ครับผม
เขาอาจจะแบบ เป็นไงเอาสามนี่อ่ะฟอร์มหลังสามฟอร์มหลัง
ก็ ชนะคะแนนเสือตะโรงเรียนตากสินระยองครับ
ชกที่ไหนชกที่ไหนไฟล่าสุด
ระยองครับ
ชกที่ระยอง
ครับผม
เราชกที่กรุงเทพเนี่ยกี่ครั้งละ
บัวอะไรนะ
บูอารีนาสองครั้ง
มีบัวรีน่า 2ครั้ง
แล้วก็ลุมพินีครั้งหนึ่งครับ
ลุมพินีครั้งหนึ่งงั้นก็พอๆกันแหละเออ คือยังไงคือวันนี้มาชกในสายศึกของต้องบอกว่าถ้าเป็นมวยแต่ตอนนี้เป็นมวยพลังสายพลังใหม่ใกล้ๆกันบวกๆรวมๆกันนะครับเป็นไงคู่ชกเป็นมวยสไตล์ไหนได้อ่านเกมมาบ้างไหม
ก็พี่เขาก็ฝีมือครับ
เป็นมวยฝีมือแล้วเราอ่ะ
ผมก็ดุดันครับ
ดุดัน
ครับผม
จะเดินก่อนพี่เขาว่างั้น
เดินก่อนครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม15ครับ
แล้วน้ำหนักล่ะ
น้ำหนักก็57ครับ57 58
เมื่อเช้าลดเท่าไหร่
เมื่อเช้าไม่ได้ลดครับมาพอดี
มาพอดีเลยก่อนหน้านี้ไฟล่าสุดเราต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ก็ ร้อย ร้อยประมาณ122 123
เราจะอ๋อไฟล่าสุดคู่ชกเราต่อย124
ครับผม
แสดงว่าเขาน่าจะ ชินกว่าเพราะวันนี้ต่อย125คู่ชกเราต่อย124มาไฟล่าสุดเราต่อยเท่าไหร่นะ
ร้อย
ถ้าบัวอะไรนะ102
102ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
อ๋อ
ก่อนโควิด102
แล้วไฟนี้ล่ะต่อย
ต่อย 125ครับ
125เลย โตขึ้น
โตขึ้นครับ
โอ้โหเอาแล้วนะฮะ เรทราคาสนุกแน่ไล่บี้พี่มันหนักๆเลยนะ
ครับ
โอเคฝาก FC ติดตามหน่อยครับ
ก็ ฝาก FC พฤหัสน้อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมมากครับขอบคุณครับ โอ้โหน่าดูนะครับตัวนี้เอามาแจ้งเกิดเอามาหาประสบการณ์เดี๋ยวได้ดังได้ดูแน่ครับบอกว่าน้องจะบุกแน่ น้องบอกว่าน้องบุกแน่นะครับ เนี่ยให้ดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห ผมว่าผมดูฝั่งนู้น เหมือนตัวเล็กกว่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูรูปร่างนี่ครับลองดู คือลองดูใส่กันอ่ะผมก็ว่ามันแดง สิดีกว่านะในเรื่องของร่างกายแล้วก็เรื่องของ สื่อมวยนะครับ เรทราคาคู่นี้ผมจำบ่ได้นะครับผมบอกเลย ไปผมอยากบอกว่าแกนเหล็ก
นี่เราเด็กก็ไม่ดีเดี๋ยวเป็น ร้องเดียว ว่ามันตาย เนี่ย มามันตีนะมันเป็นลมดำหนังเลี้ยน แต่มันก็เดี๋ยวนั้นมันนู่นเดี๋ยวมันโลดไปเดี๋ยว นั่นมัน แต่อย่างด้วย เดี๋ยว อ๋อ
ทีมงานเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
เลี่ยมด้วยนะ เลี่ยมกว่าเลี่ยมด้วยนะ เลี่ยมของเราครับไม่มีรายการเลย กีฬา ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้ตรงไหนแต่ว่าตั้งนั้น
เป็นไงกันบ้างครับมวยวันนี้ไล่เก็บกันใกล้จะครบทุกศึกแล้วเนี่ยมาดูศึกนี้แหละนะครับวันเสาร์นะครับ เปิดประเดิมครับวันหยุดแรกของ ต้องบอกว่าเสาร์นี้มีมวยเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมีมวยที่ใต้แถมมาครับ
ถ้าผมเล็ก
คู่เอกเป็นแสนศิริครับเจอกับรุ่งรัตน์ครับซึ่งผมยังไม่เห็นนะครับทั้งคู่ยังไม่มานะครับ
มันไปห้อง ตึกกำลังหน้าห้องหน้า ดูไหมเลยเป็น
โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงได้ดูหลังเกมกันครับกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai ไว้เดี๋ยวผมไลฟ์สดหลังเกมให้ดูนะครับน่าจะเริ่มไลฟ์สดสักคู่แก่นเหล็กสโชคมีชัยเจอกับสีเพชรเอกเมืองนนท์เลยครับหรือไม่ก็ดูไปเรื่อยๆครับกดติดตามไว้ช่อง YouTube Sor phattanachai เดี๋ยวมีหลังเกมให้รับชมกันนะครับส่วนใครอยากดูมวยสดๆนะครับไปดูที่มวยสด .com ครับ